คลิปนี้คลิปเดียวสั้นๆแต่เห็นทุกบรรยากาศ เห็นทุกขั้นตอนของงานฌาปนกิจศพของอาจารย์ทองใสทับถนน มือพิณอันดับหนึ่งของประเทศไทย สวัสดีครับผมดีเจหมอบ้านดงณรงค์แผลงศร วางเข็มฉีดยาหันมาจับไมค์กระผมเป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของอาจารย์ทองใสทับถนนมือพิณอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับผมจึงเห็นทุกขั้นตอนของงานในวันนี้ จึงถือโอกาสนี้มาเล่าสู่ท่านฟังครับ อาจารย์ทองใสทับถนนนับว่าเป็นมือพิณในตำนานเป็นมือพิณของวงดนตรีเพชรพิณทองมีดนตรีในหัวใจและเป็นครูของลูกศิษย์หลายคน เสียชีวิตเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 ครับผมได้รับเชิญให้เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของอาจารย์ทองใสทับถนน ในวันงานผมไปถึงบ้านงานตั้งแต่เวลา 5 โมงเช้าเพื่อรับข้อมูล ต่างๆเพิ่มเติมเมื่อถึงเวลา เจ้าภาพได้เคลื่อนศพจากบ้านเจ้าภาพไปยังวัดหนองกินเพล ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของอาจารย์ทองใสทับถนนนะครับเริ่มต้นด้วยขบวนของญาติครับถือรูปอาจารย์ทองใสทับถนนขบวนญาติและขบวนมือพิณขบวนไปถึงวัดก็จัดแจงเอา หีบ ขึ้นวางไว้บนเมรุ หลังจากนั้นก็ได้เริ่มพิธีการทางศาสนาโดยพิธีกรศาสนพิธีได้ อารัธนาศีลอารัธนาเทศแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันจบแล้วเป็นการสวดมาติกาบังสุกุลเจ้าภาพถวายปัจจัยพระสงฆ์อนุโมทนาเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรเป็นเสร็จพิธีทางศาสนพิธีนะครับหลังจากนั้นผมซึ่งทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้เข้าประจำหน้าที่โดยการทำความเคารพคณะสงฆ์ ทำความเคารพประธานในพิธีและทำความเคารพศพ ก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่หลังจากนั้นก็ผมได้ดำเนินการแจ้งภาคพิธีการว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างขั้นตอนอะไรบ้างเสร็จแล้วได้เชิญ คณะผู้ช่วยพิธีกรซึ่งเป็นอปพร.อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพลได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่หลังจากนั้นก็เชิญเจ้าภาพได้มายืนที่บริเวณด้านหน้าเมรุเพื่อมอบเงินบริจาคให้กับหน่วยงานต่างๆหลังจากมอบเงินบริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการรับมอบเงินสวัสดิการจากหน่วยงานต่างๆที่มอบให้กับทางเจ้าภาพ หลังจากนั้นก็ได้เริ่ม ทอดผ้าบังสุกุลโดยในวันนี้มีการทอดผ้าบังสุกุล77ชุด เมื่อทอดผ้าบังสุกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเป็นผู้อ่านประวัติของอาจารย์ทองใสทับถนนเมื่ออ่านประวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการอ่านกลอนไว้อาลัยโดยหลานสาวของผู้วายชน เสร็จแล้วเป็นการลำล่องส่งดวงวิญญาณโดยอาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริมและคณะศิลปินแห่งชาติศิลปินในพื้นที่ร่วมแสดงโดยมีการเป่าโหวตดีดพิณและเป่าแคน ผสมผสานเสียงลำล่องของอาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติ พอศิลปินแห่งชาติ ลำจบเรียบร้อยแล้ว ขบวนพิณนับร้อย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทองใสทับถนนได้เคลื่อนมาสู่บริเวณเมรุตั้งแถวและร่วมบันทึกภาพร่วมกัน หลังจากนั้นก็เป็นการบรรเลงเพลงของลูกศิษย์ ที่เรียนรู้ทักษะการดีดพิณจากอาจารย์ทองใสทับถนน เล่นเอาหลายคน น้ำตาคลอตื้นตันใจ ในความกตัญญูของลูกศิษย์ หลังจากนั้นเป็นการฟ้อน วัตตะสังขารหลังจากนั้นเป็นการบรรเลงพิณ ในลายปู่ป๋าหลานโดยทองเบสทับถนนซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของอาจารย์ทองใสทับถนน ซึ่งในความรู้สึกของผมแล้ว ลายพิณปู่ป๋าหลานนั้นเศร้า ซึ้ง และมีความหมาย หลังจากจบการ ดีดพิณของทองเบสทับถนนส่งดวงวิญญาณของอาจารย์ทองใสทับถนนแล้วกระผมได้กล่าวขอขมาและเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติได้ยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยหลังจากนั้นได้เชิญประธานในพิธีคือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนายการกันตินันได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดประธาน หลังจากนั้นได้นิมนต์ประธานสงฆ์ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้วางดอกไม้จันทร์แขกผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทร์เมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วบรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการบันทึกภาพร่วมกันของเพื่อนของบรรดาเพื่อนๆของเพื่อนศิลปินเพื่อนในวงการหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ก็บันทึกภาพร่วมกันครับบรรยากาศโดยรวมของงานฌาปนกิจศพของอาจารย์ทองใสทับถนน เดี๋ยวผมจะมีบรรยากาศเป็นช่วงๆนำเสนอบรรยากาศของงาน ฌาปนกิจศพของอาจารย์ทองใสทับถนนมานำเสนอแก่ท่านในโอกาสต่อไป กรุณากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับช่องหมอบ้านดงณรงค์แผลงศร ช่องของผมเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกร พิธีกรพิธีกรรมพิธีการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ